สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกันในเสาร์ของวันที่ 22 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568จ้าพี่น้อง วันนี้มาแต่เสาร์ในเด้อจ้าพี่น้อง มาตามเห็ดผึ้งแดงซี่คือเก่าจ้าหลังจากเมื่อวานนี้มานเต็มไปสองกระตาจ้าพี่น้อง เห็ดรอบนี้ถือว่าออกหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้องหลังจากตามมาหลายปีเนาะจ้า เอามื้อนี้มาลุ้นมาชมน้องสาวป๊อบจ้าว่าสิมานเต็มสองกระตาอีกบ่จ้า แต่ว่าบางช็อตบางตอนสาวป๊อบกับบริทายเด้อจ้ะพี่น้องลางเทื่อคนหลายก็เก็บเลยจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้ไปลุ้นไปชมกันจ้า พบกันบรรยากาศหลังเขาหลังภูเด้อจ้ะพี่น้อง ตามหาเห็ด ผึ้งแดงซี่จ้ะ หลังจากเมื่อวานนี้สาวป๊อบกับมานไปเต็มไปสองกระตาจ้ะพี่น้อง นี่มารับชมกันจ้ะว่าสีมานเต็มซองกระตาอีกบ่จ้ะ สินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกบ่จ้ะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันจ้า พี่น้องเอ้ยเขามาสู่ไม้เก่าแล้วจ้า เป็นแดงๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่ จ้ะพี่น้องพี่ มันเล็ดเด้อจ้ะ แดงจ้ะ แดงสีจ้ะพี่น้องนี่ดอกนึง งามจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกบัวไปจ้ะพี่ หกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ งามเลยจ้ะพี่ ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอก
มันก็เหมือนกันกินอยู่
ดอก ดอกนี้จ้ะ ห่างเด้อจ้ะมื้อนี้คนหลายแห่งจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะพี่น้องงามเลยจ้ะ พาดขาเพิ่น อู้ยมีอยู่ไกลๆดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องดอกนี้จ้ะ ขาบวบจ้า ดอกนี้บ่ได้เด้อจะเป็นเชื้อ สองดอกเด้อจ้ะคุณดอกนึงข้างในจ้ะพี่น้อง
ผลดอกมันประมาณนั้นสิคะ
พี่จ้ะ
เห็ดไปห้องเป็นหมู่บ้าน
ดอกสวยๆเลยจ้า ดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดถือฝนสีขึ้นกล่องแห้งจ้ะพี่น้อง
ที่
ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องโอ้ยสีแดง นี่จ้ะ ขาดเหนียวจ้ะพี่น้อง
มันก็บาน
สวยๆอีก
บานว่า
จ้ะพี่จ้ะพี่น้อง
แต่ว่าบานว่านน้องกลางมันก็ เหมือนเลยเนาะ
แม่น
โอ้ยเป็นบ่ได้
เคยเก็บว่ามันที่เคยจังซี่
โอ้ยบังเด้อจ้ะ
เก็บกันเออต้นหลาย นี่ฮะแต่ผีมันบ่มักอันนี้ ที่ได้จมนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ดอกสวยๆพี่ ออกห่างกับพอได้เก็บได้เล่มอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ ดอกนึงจ้ะ งามจ้ะพี่น้องมีแต่จุ่มงามเด้อจ้ะมื้อนี้ โครงการจ้าพี่น้อง ขึ้นอีก มาจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เห็นแต่ละดอกก็ได้เก็บไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้องสองดอกจ้ะ จ้ะพี่น้องนั่นสามดอกจ้ะพี่น้อง
แม่นเบิดนี่
ว่าสิบ่ออก
ได้ดิ
พี่
เป็นแผ่นเลยบ่
คุณอีก
พี่น้อง
เก็บ
โอ้ยพี่ พอแล้วจ้ะพอแล้วมองพ่อมองคือเอาจ้ะพี่น้อง ดอกนี่คุณอีก โอ้ยพี่จ้ะพี่น้อง ดอกเล็กน้อย เด้อจ้ะ ไม้นี่ไม้ลับจ้ะพี่น้อง คนบ่มา พี่น้องเน็บนี่นี่ เป็นแดงๆเลยจ้ะ โอ้ยสาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ลุยเลยจ้า สถานการณ์แนวนี้คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง ลุยก่อนจ้ะลุยก่อน พี่ ไม้ที่เคยได้ใส่เสือเด้อจ้ะพี่น้องมาจ้ะพี่น้องแม่นเบิด ด้านใน ไก่ในเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะดอกนี่ โอ้ย สาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เอายืมมือมาเก็บซอยกันเด้อจ้ะนายุพิน มาเด้อ เก็บน้ำหนองเด้อ พี่ พาดเป็นแดงเลยจ้ะเอาดอกตุ้มก่อนจ้ะ นำมาเลยจ้ะพี่น้อง โอ้เป็นแดงเลย โอ้ มันนี่กล่องย่างเลยจ้ะ พี่ กล่องย่างจ้ะพี่น้องกล่องย่างนี่ เอากล่องลงเห็นสองจ้ะพี่น้อง ถุงนึง ดีจ้ะ อะไรนี่จ้ะพี่ นี่ จ้ะ อาจจะเร็วแน่เด้อจ้ะพี่น้องเก็บหลายไม้นี่บ่เคยผิดหวังจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่เลยจ้ะ พี่จ้ะ เป็นแดงเลยจ้ะ พี่จ้ะพี่น้อง มาจ้ะ โอ้บักหอยกิน โอ้ดอกมันนะ สามดอกจ้ะ นี่ไงเลยจ้ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องมึงปลาเพิ่นลักษณะปลาแผ่นกล่องบ่ค่อยได้จ้ะ เราพูดเด้อจ้ะพี่น้องไม้นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะพูด ขึ้นไปถึงพี่ลงมาลงพี่ แนมไปทางพูดเป็นแดงๆเลยจ้ะพี่น้อง ลุยจ้า
ปาดดอก สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ตุ่ม โอ้ พี่จ้ะพี่น้อง ไม้นี่เมื่อวานบ่ได้เข้ามาจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะพี่น้อง นี่คือดอกมันอยู่ต่อใหม่ จ้ะพี่น้องนี่นี่ แม่นหมดเลยพุ่น เป็นแดงๆเลยจ้ะ สาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ขับเลยจ้ะพี่น้อง มามามา จ้ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้ะ แค่ดอกหน่อยเพิ่นสิบ่เอาเด้อจ้ะพี่น้องพี่จุ่มเพิ่น ไก่นี่จ้ะตัวนี้ พี่ โอ้ย โอ้ยขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง พวกนี้นั่ง ดอกจ้ะพี่น้อง ตุ่มงามๆจ้า ตุ่มจ้ะพี่น้องโอ้ย
เป็นแดงๆนี่เลย บังในเด้อพี่น้อง
โอ้ยสองดอกยืนเหี่ยงเลยพี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเจ้าของเห็นดอกหนึ่งเพิ่นเห็นเป็นหมู ดอกจ้า หัวแห้งจ้ะพี่น้อง ดอกเก็ดจ้ะพี่น้องดอกเก็ดมาผดมาโผล่ พี่อุ้ยจุ่มเพิ่น นี่อุ้ยในแห้งเด้อจ้ะตัวนี้
แม่นเบิด
อ๋อ
เดี๋ยวจะเด้อ
พี่ ถอยมาจ้าถอยมา โอ้ยขาพี่น้องเป็นแดงๆเลย พูนพูนพู
โอ้ เป็นแดงๆเลยบ่
นพูนต้นนาพูนต้นนาพูน พี่ โอ้ย คนหลายๆคือบ่เก็บเห็ดอ่ะ เฮ้ เป็นเห็ดสปอบจ้า พี่อีกพี่น้อง
แดงเลือดเลยเถอะ
พี่ ของแข็งจ้า
เป็นแดงๆอยู่ครับ
พูนอีก
เขาห้ามบ่ถือ หมู่บ้านเขาเจ้าห้อง
พี่ อยู่ใต้ใบไม้จ้ะพี่น้อง
นี่เอาน้ำแหน่ดอกเดียว นี่เก็บ
จ้ะพี่น้อง พี่ โอ้ย เมียนเบิดจ้ะ ตัวทายยากจ้ะพี่น้อง ในหุ่นตลกขก พี่ มันมาจ้ะ โอ้ สีถือฝนจ้ะพี่น้อง นี่ สามดอก นี่ เก็บยากไม่เด้อจ้ะมันหก พอสปอบถือกล่องผู้เดียว มือหนึ่งก็เก็บจ้ะดอกนี่จ้ะพี่น้องนี่ จ้ะพี่น้องโอ้ ใหม่ๆ พี่ พี่ อยากใหม่ เป็นน้ำแดงเลยจ้ะ พี่ หกบ่เอากล่องเขาบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องเป็นหกเนี่ย พุ่นทางไหน วัดกล่องไปพุ่นแมนเบิดเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นดิ พุ่นอีกจ้ะพี่น้อง พี่น้องมึงนี่ เป็นเลยจ้ะบ่มีผู้ใดเห็นโอ้ย เห็ดเผิงแดงซี่จ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามจ้ะพี่น้อง มองเดียวจ้ะพี่น้องดอกตูมเพิ่น บังใบตอง สวยๆจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยแบบงามเลยจ้ะ พี่ จุ่มสวยๆ โอ้ยพุ่นใกล้ๆพุ่นจ้ะจุ่ม เดี๋ยวละนี่มาพี่โอ้มีดอกนึงจ้ะพี่น้อง ผู้นี้ นำมาจ้า
เจ้าเก็บบานไปเบิดยังจุ่มเด้อจ้าบัด นะจุ่มงามๆจ้ะพี่น้อง
ดอกนึง งาม
เหลือจุ่มเพิ่นเด้อจ้ะบานเพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง
จ้ะพี่น้องตาสองเด้อจ้ะ พี่อีกจ้ะพี่น้อง สูงเลยเด้อจ้ะเพราะว่าหก ดอกจุ่มนึงจ้ะ นึงจ้ะ
งาม
ตาสองสิเต็มบ่เนาะจ้ะพี่น้องดอกมันหน่อยแห้งแท้ พาดดอกเพิ่น ดอกนี่จ้ะพี่น้อง อีกจุ่มนึงจ้ะ เพิ่นเขาจ้ะพี่น้อง
น้องมันไปเก็บ
เห็ดเพิงจ้ะพี่น้องอุ้ยขา ปาด โผดโพขาเห็ดเพิงพี่น้อง
โผดโพ
เอาหมานสู่เห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยเต็มกำเลยจ้ะ ยังบ่มีซ้ำนี่เด้อจ้ะพี่น้องนำมา นำมา พุ่น อุ้ย พุ่น อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องโอ้ย โอ้
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งยอดได้ยอดมานเซาปอบเด้อจ้ะพี่น้อง เสาร์นี้ก็ บ่เต็มสองตาจ้ะปันใดจ้ะพี่น้อง คนหลายหลายแต่ว่าหลักๆ ก็ตาใหญ่หนึ่งกับอีกน้อยหนึ่งก็สิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมานมื้อนี้ก็ถือว่ามานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องยอดได้ยอดมานมื้อนี้ก็ถือว่ามานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าแล้วจ้ะ สำหรับการตามหาเห็ดผึ้งแดงซี่จ้ะพี่น้องแกงหวานหวานเด้อจ้ะเห็ดผึ้งแดงซี่ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้อก็ค่อยรอลุ้นค่อยติดตามน้ำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้องว่าสาวปอบสิพาไปป่าใดไม้ใดจ้ะพี่น้อง สำหรับไม้ของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีอีกคือเก่าละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า